ลมวีวีเลย บรรยากาศตอนเย็น เสียงนกกระเจียวเจียวเจียวอยู่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อแลงนะคะทุกคน ยายเพ็ญออกมาเก็บผัก ทีนี้เห็นแม่ เอ่อ พรวนดินเนาะค่ะเนาะต้นมะเขือค่ะ พรวนดินเอาหญ้าออก ยายเพ็ญก็เลยเฮ็ดสวยเฮ็ดไปเฮ็ดมาฝนตก <laughs> ฝนตกค่ะทุกคนค่ะ <laughs> จะออกมาเก็บผักบ่ทันได้เก็บอยู่ <laughs> ฝนตกหลบฝนเนาะค่ะเนาะเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดไป อืมแดดอ่อนน้อยๆเริ่มออกมาเนี่ย งามบ่ค่ะทุกคนผักอีตู่ อื้อสวนหลายยอด เอเล่เลย แต่ว่าใบกะเพรานี่ เพิ่นเหมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเหมาแล้วมีเท่าใดเอาหมดว่าซั่น อืมก็สิมื้ออื่นเพิ่นจังสิเอา เนี่ยเพิ่นเหมาไว้แล้ว ก็สิแปลงนี่นำเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญก็จะได้ตัด ส่งเพิ่นมื้ออื่นได้นี่ เหมาหมดเลยว่าซั่น หลายมื้อ บ่ได้ออกมาเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็บ่ได้ออกมาซุมื้อเด้ ออกมาละซบฝน <laughs> โอ้ยต้นบักแหนมต้นนี้ไหมค่ะทุกคนค่ะ เอาไปเอามาจะได้กินหน่วยอยู่เด้นี่ เคี่ยมันยาวไปพุ่นละพุ่น ออกดอกแล้วจะได้กินหน่วยอยู่ มะเขือ พรวนดินเอาหุ่น แล้วท่านพอดี ฝนตกเนาะค่ะเนาะ กำลังเริ่มออกดอกรอบใหม่ โปงใบรอบใหม่ บะเขือมันก็เป็นหุ่นๆของมันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นหุ่นของมัน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศอยู่ในหัวในสวน คุณทิมอยู่บ้าน คุณทิมบ่ได้มานำ สวนหลาย ผักอีตูนี่ล่ะ ผักอีตู ใบกะเพรา สวน งามตลอดเลย เพิ่นนะ อืม งามตลอดเลยบะเขือกระดอกหลายอยู่เด้ เพียงแต่ใบบ่งามซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอกมันหลาย บะเขือนี่คือขายดีมากเลย ขายดีมากๆ ไปยามไหนก็หมด พวกคู่กันเด้ค่ะทุกคนค่ะ ถุงละสิบบาทหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สะระแหน่ มีปีนี้แหละแม่ยายเพ็ญได้ขายผักขายมียาวมาหอดเดือนนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> สุปีนี้สิหยุดแล้วเด้ค่ะทุกคน <laughs> ทุกปีนี่คือได้หยุดแล้วถ้าเป็นเวลาฝนตกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้แม่ยายเพ็ญน่ะ <laughs> มีผักขาย <laughs> หอม อืม หอมถือฝน อันนี้ก็ โหระพา โหระพานี่ก็ขายดีมาก ไปยามใดก็หมดคือกัน แต่ว่าผักอีตูแปลงนั่นน่ะ บ่งามแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นแปลงเก่าค่ะทุกคนค่ะ ไม่งามแล้ว โอ้ยบะเขืออยู่ใต้ อยู่ใต้อ่า ข้างนี่บ่งามเลย ไม่งามเลย มันเป็นจังไดมันบ่ถือแดดหรือจังไดแดดก็ส่องอยู่นะ ไหนๆออกมาก็เลาะสวนก่อนเนาะค่ะเนาะ อัปเดตเรื่อยๆ เฟ้งค่ะทุกคนค่ะ จอหน่วย ปลูกบ่เฟ้งหนานี่บ่โอเคเลย บ่ค่อยเห็นหน่วยปานใดเด้อค่ะทุกคนค่ะ หน่วยบ่หลาย นี่หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม มีดอกอยู่แต่ว่ายายเพ็ญบ่เห็นหน่วย ผักบุ้งค่ะทุกคนค่ะ ผักบุ้งนี่คือเราปลูกกินเองบ่ได้ขายเนาะค่ะเนาะ ผักชีลาว ยายเพ็ญอ่ะบ่อยากเชื่อว่าผักผักชีลาวปลูกหนานี่มันมันจะเกิดให้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยยายเพ็ญเสียวว่ามันสิลงเป็นน้ำฝนเนาะ เออ รอเบิ่งค่ะทุกคนว่าสิเป็นจังใด มันสิลงน้ำฝนบ่ โอ้แดดออกแดดออก แดดออกฮ้อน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  ที่เห็นเป็นดินดิน อ่าอยู่ตรงเนี่ย เขามันเกิดบ่ดีปานไหนค่ะทุกคนค่ะ แม่ยายเพ็ญก็เลย เอ่อไถหว่านใหม่ เนาะค่ะเนาะไถหว่านใหม่มือนี้แหละค่ะนี่ เพราะว่ามันเกิดบ่ดี หว่านซ่อมเนาะค่ะเนาะ โอ้แม่ยายเพ็ญปลูกหยังน้อนี่เนาะ ปลูกหยังน้อนี่เนาะ ปลูกในผักอีหยังเนาะ อืม เขือมีดอกอยู่ด้วยค่ะทุกคนค่ะมีดอกมีหน่วยอยู่ เขือก่อนหน้านี้ขึ้นอย่างงามเลยหลังๆมานี่มันเป็นจังไดบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ มันสิลงน้ำฝนบ่ค่ะบ่ฮู้ค่ะทุกคน อืมบักแนบ ทุกคนเบิ่งหน่วยบักแนบ ส่วนทั้งพี่มีหน่วยแล้ว เนี่ยว่านซ่อม ว่านซ่อม ไปเดือนหนึ่งเลย อืม เกิดห้างเกิดบ่ดี ก็เลยซ่อมใหม่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหม่องอื่นนั่นถือว่าโอเคค่ะหน้าแปลงอื่นๆเกิดดีหมดค่ะยกยกเว้นหม่องนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ย ยกเว้นหม่องนี้ อันนี้ก็บ่รู้ว่าแม่ยายเพ็ญปลูกหยังนี่นี่ บ่รู้ว่าปลูกอีหยังนี่แปลงนี่ รู้สึกว่าเหมือนเริ่มสิขึ้นแล้วนะเป็นขาวๆ เกิดหนอขึ้นมาแล้ว บ่รู้ว่าเกิด ขึ้นสิเป็นอีหยัง ปลูกหยังน้อแม่ยายเพ็ญนี่ ปลูกมะยมมะแยม <laughs> ปลูกมะยมมะแยม อันนี้บักแฟงหน่อย เห็นหน่วยน้อยๆหลายอยู่ค่ะทุกคนค่ะอยู่ขังเทิงๆเนี่ยแต่ว่าหน่วยใหญ่ยายเพ็ญบ่เห็นสมกับปลูกโดนแล้วเนาะดอกก็เป็นโดนแล้ว ยายเพ็ญยังบ่เห็นหน่วยใหญ่เลย เนี่ยหน่วยหนึ่ง อืม เห็นเห็นบักอือกับบ่กี่หน่วย แม่ยายเพ็ญว่าก่อนหน้านี้มันมีเพลี้ย มันเลยบ่งาม แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายอดเริ่มงามแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้บ่ได้ฉีดยาบ่ได้อีหยังเลย ปล่อยธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ จังมะเขือคือกันนี่ ใบมันเป็นแบบนี้เราก็บ่ได้ฉีดยาปล่อยเลยเลยค่ะทุกคนค่ะ บ่ฉีดยา เป็นผักที่แบบปลอดสารเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ เดี๋ยวอีกจักหน่อยยายเพ็ญก็สิเก็บผักกลับบ้าน พู้นน่ะ แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ กำลังจะตกดิน อืม หอมแม่ยายเพ็ญเนี่ยบ่ได้กอใหญ่เกินนี่ดอกค่ะ เพราะว่าแม่ยายเพ็ญเนี่ยเก็บขายบ่อยเนาะค่ะเนาะ แบ่งขายมันเป็นหอมแบ่ง อ่ะ ถึงเวลาขายแม่ยายเพ็ญก็แบ่งออกไปขายล่ะ <laughs> ขายตลอดมันแล้วเลยกอใหญ่บ่ทันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจังซี่ค่ะทุกคนค่ะ แบ่งขาย สะระแหน่คือกัน เขือ เลาะสวนเนาะค่ะเนาะ เลาะสวน กับบรรยากาศยามมื้อแลง มาเก็บผักนำ สวนครัว อู้มะเขือหน่วยนั่นคือมันหน่วยใหญ่แท้ มะเขือหน่วยนี้หน่วยใหญ่ใหญ่เด้แม่ มันสิแก่ก่อนเด้นี่ ถ้าบ่เก็บแก่ได้นี่ แต่ว่าดอกหลายอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เห็นดอกตลอดเลย เพียงแต่ใบใบบ่งามเนาะค่ะเนาะ ใบไม่สวย แต่ว่าดอกออก ออกเรื่อยๆให้เห็นเรื่อยๆ ดอก ดอกหลายเด้ เพียงแต่ใบบ่บ่งามเนาะค่ะเนาะ ดอกหลายอยู่ ก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ทักมาทายเด้อค่ะเด้อ คลิปกะจิยาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านยายเพ็ญมื้อนี้หลังฝนตกค่ะ เสียงนกเจ้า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 เลย อืม แต่ว่ามันเกี่ยวแม่ยายเพ็ญปลูกไว้อยู่จันนานเนี่ย งามมากค่ะ เชียยาวหลาย รอเอ่อให้มันออก เคลียร์หลายๆกว่านี้เนาะค่ะเนาะสิแบ่งออกมาปลูก ฝั่งเก่านะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าแม่ยายเพ็ญปลูกฝั่งใหม่เนาะค่ะเนาะ บักแตงบักแตงไทยเออกำลังเริ่มงาม อืมปลาบ้วนยุบยุบยับยับเลย เพิ่นน่ะ ปลาบ้วนค่ะทุกคนค่ะ เสียงนก ไปนกคือสิไปนอนอยู่ต้นนั่นล่ะยายเพ็ญว่าพุ่นน่ะบินไปละ หลายแห้ง บรรยากาศธรรมชาติ บ้านเฮาเนาะค่ะอู้ปลาไหลอีหลีค่ะทุกคนค่ะนี่ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ นกนกจังได๋มันหลายแท้ นกหลายหลาย